วันนี้เรามาชม Vigo ตัว Prerunner สี่ประตูตัวยกสูงกันบ้างนะครับ หล่อมากๆนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคาท้ายคลิปพร้อมกัน มีมงแม็กนะครับ สวยเลย เห็นไหมบันไดข้างเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ เห็นไหมฟังเสียงหน่อยเสียงบางๆเลยนะครับ เห็นไหมชัสซีไม่มีสนิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหมตัว Prerunner กันชนเดิมเห็นไหมครับ อยู่ครบหมดครับ ลองเปิดท้ายดูหน่อย เป็นไงบ้างแม็ก liner สวยเลยนะครับคันนี้เห็นไหมอ่าดูตะเข็บต่างๆ ซอกต่างๆนะครับ รถไม่มีชนท้ายหนักแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เห็นไหมตะเข็บสวยเลยอ่ามาดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านนี้อ่าบันดงบันไดข้างมีครบนะครับแม็กเมิร์กเห็นไหมครับรถสวยเลยแม็กหล่อมากๆนะครับคันนี้เห็นไหมฟังเสียงดูเห็นไหมครับเสียงบางๆเลยอ่าดูแชสซีข้างหน้าหน่อยเห็นไหมครับเลขตัวถังอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมไม่มีสนิมนะครับ กระจังหน้าเป็นไงไหมกระจังหน้าสวยมีไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ มีจมูกนะอ่าขอบหลังคาไม่มีสนิมครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ ถ้ามีสนิมน้ำอาจจะเข้าได้ดูภายในบ้าง ภายในคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ วิทยงวิทยุเดิมสนิทเลยคอนโซลกลาง เบาะผ้าเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับคอนโซลกลางสวยๆเลยพรมสะอาดสะอาดแอร์เออเย็นไม่ต้องห่วงครับคันนี้ประตูไม่มีแตกหักนะครับคอนโซลอะไรต่างๆ ดูเบาะหลังบ้าง เบาะหลังก็เป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดนะครับเห็นไหมรถถือว่าสะอาดนะครับ ภายในแบบนี้นะอ่าเรามาดูโครงสร้างมันนะครับ เปิดมาเม็ดอาร์คจุดนี้ก็อยู่นะครับอ่าเม็ดอาร์คต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเม็ดอาร์คไม่อยู่แปลว่ารถโดนหนักนะครับ ผมจะเปิดให้ดูอย่างละเอียดเลยนะอ่าดูข้างหลังนะครับ ดูก็ต้องดูให้ครบสี่ด้านนะครับ เห็นไหมอยู่ครบหมดนะครับ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ ซอกต่างๆ มีสนิมไหมเห็นไหมครับ สีเดิมเห็นไหมครับรถสวยมากๆอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างอ่าชัสซีเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับองค์เม็ดอาร์คติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังติดครบหมดครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบอ่าอันนี้ด้านสุดท้ายแล้วนะครับ ด้านหลังอ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบครับทั้งสี่ด้านนะอ่าซอกต่างๆ ไม่มีสนิมเลย สันต่างๆนะครับ เห็นไหมอ่ามาดูห้องเครื่องมั่งเปิดห้องเครื่องมาก็ต้องดูคานหน้าก่อนครับ เห็นตัว L ตัวนี้ที่ปั๊มไหมครับสำคัญมากนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ต้องยังอยู่นะเม็ดอาร์คต่างๆติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานตัวเลขคานนะครับ ตรงนี้ต้องอยู่นะ ถ้าเป็นวีโก้นะครับอ่าสังเกตตัวนี้ดีๆนะครับ จะมีตัว R เล็กๆนะครับ ถ้าตรงนี้หายไปแปลว่าทำสีคานหน้ามานะครับ ต้องดูดีๆนะ เห็นไหมคานข้างสวยนะครับ สีห้องเครื่องเดิมเป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ เห็นไหมที่ผมชี้เมื่อกี้นะ พยายามดูชี้ๆนะครับ เห็นไหมห้องเครื่องสวยๆเลย ผมบอกให้สีเดิมสนิท เห็นไหมครับ เพจอยู่ครบนะครับ คานข้างเอาน็อตเห็นไหม น็อตยังไม่มีการถอดเลยนะครับ กระโปรงติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเนี่ยเม็ดอาร์คตาโตโยต้าที่กระโปรงตรงนี้ต้องอยู่นะครับ เห็นไหมอยู่ครบหมด เครื่องเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail นะครับ เป็น Common Rail แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว พอรถเป็นเครื่อง Common Rail นะครับ ดูรอบเครื่องไม่มีหยดนะ รอบเครื่องสวยเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มเลย อ่าดูนะครับ จุดนี้เห็นไหมฝาส่งฝาสูบ ตรงท่อเสียตรงนี้ก็ไม่เยิ้มนะครับ เรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันทีนะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ตัว Prerunner นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้ขายถูกมากๆนะครับ แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้น รถสภาพสวยจริงๆนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี